ค่ะแอดมินกับสีไทยเห็นเพิ่นเอาปูลงจากรถนะคะ ค่ะอัญเชิญปูลงจากรถนะคะ
ครับเลขหางประทัดห้าสาม
ค่ะ
ห้าสี่เจ็ดจะสั่นเป็นว่าเลขหางประทัดนี่นี่
เลขหางประทัด ห้าสามกับห้าสี่เจ็ดนะคะ
อันนี้เป็น พราหมณ์นะครับพ่อพราหมณ์ท่านได้ตั้งอธิษฐานจิต
เลขหางประทัดมันจะมีสองอันนะคะ
ว่าขอเสี่ยงโชคกับเลขหางประทัด
ห้าสามห้าสามกับห้าสี่เจ็ด
สายสุดท้ายสายสูงสุด
แล้วก็เอ่อสองสองแปดกับหนึ่งเก้า
ก็คือห้าสามแล้วก็ห้าสี่เจ็ดพี่น้อง
นะคะ
จึงมาตรงกันครับเลย
พ่อแม่พี่น้องก็จะได้ยินอยู่นะคะ เลขหางประทัด
ปรากฏว่าผู้ขาเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ห้าสาม ห้าสามกับห้าสี่เจ็ด
เห็นระฆังที่ห้อยอยู่นี่เพิ่นตีแม่งแม่งอยู่นี่
แล้วก็หางประทัดอีกหลายๆอันที่ว่าสองสองแปดกับหนึ่งเก้านะคะพี่น้องเนาะ
ปรากฏว่าระฆังนี้ก็ ถวายเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอาเอียงสิปันนั่นจะได้เลย
ค่ะ
อันนี้บอกสู้กันฟังเด้อบ่เป็นบอกเลขเด้อ
อ่าเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
เออมันบังเอิญมาตรงกันครับ
กับบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางนะคะ
ระฆังที่เพิ่นเอามาตีอยู่ในพิธีนี่แหละ ถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วสั่น แม่นบ่พอเบิ่งเด้อแม่นผมเบิ่งผิด ถูกบ่ครับ แม่นบ่พอนั่นโอ้เอียงมาติดตรงกันครับแน่
ค่ะเพิ่นสิเอาปูตาทิพย์หรือปูตาเดียวเฮาขึ้น
อ๋อเอาขออนุญาตแก้ตัวเลขนะครับ
ประทับ
เลขหางประทัดสามห้า กับห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ดนี่ผมผิดเนาะ เอา ขันสามห้านี่มันก็ไปตรงกันครับเลขป้ายทะเบียนรถ ที่นำหลวงปู่ออกจากจังหวัดหนองคายมาด้วยครับ ห้าแปดสามห้า ตรงกันเด๊ะเลย แล้วก็เลขรถคันที่แห่หลวงปู่เฮากับสามสองห้าสองครับเอาเลขสามชุดนี่ก็อยู่ ในกลุ่มนี่แหละฮะ บอก โอ้โห ป้าเถอะเอามีผู้มาแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับตัวเลขสายประทัดสายรอง ห้าสองพระ ป้าเถอะเอาสาธุเด้ อ บารมีปู ตาทิพย์นะครับเอาส่วนบันดาล ให้ลูกให้หลานได้เกิดโชคเกิดลาภแล้วก็จะได้มาสั่งน้ำทำบุญ จะได้มาซอยสั่งซอยแปลงให้วัดวาอารามได้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม สิ่งใดขาดสิ่งใดที่ยังบ่มีก็สิได้ก่อได้สั่งเนาะพอเนาะอาจารย์ใดก็ขอบุญบารมีท่านหลวงปู่ ได้โปรดดลบันดาลให้ลูกหลานได้เกิดโชคเกิดลาภด้วยทั่วหน้ากันทั้งใกล้และไกลท่านที่รับชมผ่านช่อง YouTube นะครับผ่านทางช่องออนไลน์นะครับก็ขอให้ได้รับโชครับ มีโชคมีลาภร่วมกันทั่วไทยทั่วโลก นะครับก็จะได้มาร่วมกันสร้างให้วัดป่าบุรพารามแห่งนี้นะครับได้มีความเจริญรุ่งเรือง ฝากไว้นะครับเป็นการ สร้างวัตถุถาวรนะครับเป็นวัตถุทาน ที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ฝากไว้ในบวรพุทธศาสนา ซึ่งก็จะเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้กับตัวเองไปในตัวด้วย นะครับเป็นเสบียงบุญ ที่เราจะใช้เดินทางนะครับในสังสารวัฏนี่แหละนะครับไม่รู้จบรู้สิ้น ไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีจุดที่สิ้นสุดเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แหละ ถ้าไม่ไปนิพพานแล้วก็ไม่จบ แต่ผู้บางคนก็ว่าโอ้ยบ่อยากไปดอกนิพพานก็ได้แล้วสั่น เสียดายอยู่สวนยางก็มีสองร้อยไร่พุ่นพระบาแต่บัดอยากขึ้นมาอยู่เด้เนาะเอาอธิษฐานเราครับบุญไผบุญมั่น
เพิ่นก็ ทุบหิน
แรงอธิษฐานของไผของมั่นครับ
ทุบปูนนะคะเพื่อจะเอาปู ตาเดียวหรือปูตาทิพย์เข้าไปว่างตรงนั้นนะคะกำลังสิ เฮ็ดให้
ครับตอนนี้นะครับทาง
ลงพอดีนะคะ ปูลง
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการ
อัญเชิญปูลงพอ พอดีกับช่องปูนที่เฮ็ดไว้นะคะ
ผู้ศรัทธาบุญนะครับก็กำลัง
พ
ตอน่นี้นำลงจากขบวนรถได้เรียบร้อยแล้วครับปลอดภัย
อแม่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ กำลังร่วมมือกันซอยเฮ็ดซอยกันอยู่นะคะ
นะครับ ปลอดภัย
ก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างสายบุญเฮาก็เบิ่งกัน
ไม่ได้ผิดพลาดขั้นตอนนะครับองค์หลวงปู่สมบูรณ์เหมือนเดิม
ล่ะค่ะ นะคะก็ยังบ่ทันมีผู้ใดกลับนะคะก็เบิ่งนำกันตั้งแต่ต้นจนจบ
ตอนนี้ก็รอขั้นตอนที่จะอัญเชิญขึ้นครับ
ก็ขอบคุณนะคะเด้อที่ให้การติดตาม
อัญเชิญขึ้นเพื่อประดิษฐาน
กดไลค์กดแชร์ทางช่องนนทิยาพารวย
ไว้อันที่เหมาะสมและสมควรอย่างถาวรต่อไป
เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามนะพี่น้องเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนนทิยาพารวยกันในคลิปนี้แอดมินสิสรุปเลขหางประทัดให้เบิ่งตอนท้ายๆนะคะ
นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีเบิกเนตร
สายบุญค่ะสายบุญผู้กับมา สายบุญ ผู้มาทับร่างนะคะเพิ่นก็มา มีบวงสรวงอยู่ไสเพิ่นก็ไปนะคะสายบุญเฮาไปตามบารมีปู่ค่ะ แดดปานใดเพิ่นก็มาพี่น้องค่ะ นั่นค่ะ
ตันทีนี้ ตันทีนี้ ใส่มันใส่สุดขาว ข้างในใส่สุดดำระวังมันจะสีขวบ
นะคะ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปสอบถามเลขหางประทัด
ห้ามบริเวณนี้เลยห้ามเหยียบบริเวณนี้เลยแม่ตาลบอกเพิ่นนะแม่ตาล
นะคะ อ่า เลขหางประทัด ของวัดป่านิรนามที่เพิ่นจุดเมื่อเช้านี่คือตัวใดที่แน่ชัดนะคะ จะได้เป็นแนวทางของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนนทิยาพารวยนะ ไป คอยไปฟังนำกันเลยค่ะนะแอดมินก็สิถ่ายเห็นตรงที่เพิ่นบวงสรวงนะคะ สวยงามมากๆเลย มีผลหมากรากไม้อาหารหวานคาวนะคะ มีธูปมีเทียน มีบายศรีสู่ขวัญค่ะ พี่สวัสดีค่ะ อยากขอถามเลขหางประทัดที่พี่ประกาศว่าหันไหมคะผ่านทางช่องนนทิยาพารวยนะคะที่พี่ประกาศว่าหันไหมคะ หางประทัด
เลขหางประทัดจะเป็นสองตัวเนี่ยเป็นสามห้า
ค่ะ ค่ะ
สามตัวจะเป็นห้าสี่เจ็ดครับ
ค่ะสามหากับหาสี่เจ็ดนะคะ
ครับ แล้วไปตรงกับเลขระฆังพร้อม
เลขระฆังตัวใดค่ะ
ถวายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ ตรงกันเลยนะคะ เป็นตัวเลขที่นำโชคนำลาภนะคะ
ครับ
ก็หางเดียวเม็ดเดียวคือกันเลขสามตัวสองตัว
แล้วก็ เลขรถคันที่เอาปูมาจากหนองคายกับสามห้า
ค่ะ
แล้วก็เลขแห่กับรถรถแห่กับสามห้ากับมีสามหาง
จ้ะ
มาจับคู่กับมีสามหาง
เลขตรงกันหลายหม้องอยู่นะคะ
แล้วก็เลขหางประทัดสายร้องกับหาสอง
จ้ะ
เออเอาหาเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ค่ะค่ะเป็นโลกเป็นลาภเป็นโชคเป็นลาภเป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับผม ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ครับผม
พี่เพิ่นก็สรุปให้แล้วนะคะ ว่าเลขหางประทัด ที่แอดมิน ไปขอความกรุณาให้เพิ่นเว้าผ่านทางช่องนนทิยาพารวยพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ยินแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้บ่ให้ประโยชน์หน่อยก็หลายนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เขามาฟังเขามาชมตั้งแต่ต้นจนจบขอให้มีแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆในงวดหนึ่งมิหนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ